นายกอุ๊งอิ๊งบอกอย่าเพิ่งถามมาก เพราะว่าในช่วงนี้วันสองวันนี้ Happy Birthday to you เมื่อวานนี่ตรงวันนี้แต่เมื่อวานมีการจัดล่วงหน้าให้วันหนึ่งค่ะ
ตรงวันนี้ ใช่ไหม อ๋อเหรอฮะ
เออ
โดยบรรดาแฟนคลับกับกลุ่มคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเพราะเข้าใจแบบนี้ค่ะพี่ต้นว่าคือวันตรงที่ตรงกับวันเกิดเนี่ยต้องอยู่กับครอบครัว
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนรอบตัวอยากจะ Happy Birthday ให้
ก็จัดก่อน
อืม
ก็ขอให้เป็นล่วงหน้าวันหนึ่งแล้วบรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นชื่นมื่นจริงๆค่ะคุณผู้ชมลองไปจับตาสังเกตดีๆบนเค้กมีทั้งเลข38แล้วก็เลข31ค่ะ
อ๋อจริง
แค่ดูเรายังยิ้มตามเลยอ่ะนายกเศรษฐาก็มาโอ้ยอดีตนายกเศรษฐาก็มาเห็นไหม
อดีตเหรออ๋อ
เออ
พี่มาดามแจ๋นใช่ไหมคะที่อยู่
ใช
ใช่ฮะและให้ดู
ข้างๆ
่
ว่าใครจะเป็นครม.รอบต่อไป
โอ
ดูจากวงไหน
้ เฮ้ย
ดูลิงไซส์
รอ
ใครใกล้เนี่ยดู
อ๋อวงในสุด
โอ
ให้ดูวงในคล้ายๆกับตอนรับอดีตนายกทักษิณกลับบ้านอ่ะ
เอ้ อ
จะเป็นแบบ
อืม
ใครอยู่วงในนะมาหมด
นั้น คุณแม่อย่าบังกล้องค่ะคุณแม่
อะไรฮะ
ถอยหน่อย
อ๋อ
บังกล้องได้ยังไงล่ะ
ท่านสสอย่าบังกล้องสิ
แล้วพอไปดูใกล้ๆนะคะเค้กก้อนใหญ่ก้อนโตนี้มาจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยค่ะสกรีนรูปหน้าคุณอุ๊งอิ๊งมาเลยแล้วใครจะกล้าเอามีดตัดคอ ถามหน่อย
ใครไม่กล้า
เวลาเราตัดเค้กอ่ะใครจะกล้าเอามีดเฉือนหน้าออกเป็นสองฝั่ง
อืม
แต่ก็ต้องทำ
เหรอ
หรือเขาเลาะข้างหน้าออกก่อนก็ไม่รู้นะ
เออเลาะออกได้ไหม
ล้ออะไรล่ะเค้กมีที่ไหนมาล้อ
มันเป็นแผ่นน้ำตาลพี่ต้น
มันเป็นเวเฟอร์ชีสไง
อย่าไปคิดมาก
เออ
รอ
เออ
ตัดคอ
งั้นถ้าสมมุติว่าเป็นวันเกิดพี่ต้น
โด
น้องขอเป็นคนลงมีด
นไปแล้วโดนไปแล้วตัดทั้
เฮ้ย
<laughs> ตัดคอเลย
งหัวทั้งคอไม่เกรงใจกันเลย
หรือตีความแบบนี้
ยังไงคะ
ก็แบ่งเค้กกันไงพี่กิง
โอ
อ๋อ
เออแบ่งกัน้แบบทั่ว
ทำงานแบ่งกันทำงานให้ประชาชนเหรอ
เออ
เอ้าก็แบ่งเค้กก็แบ่งกันกินก็ถูกแล้วพี่ต้น
อ๋อครับเฮ้ยเค้กสวยป่ะ
เค้กสวยดอกไม้เยอะด้วยอาจจะเอาดอกไหนจองได้คุณเห็นเลขไหม38กับ
เออ
อันไหนวะ
31 HBD
ไหนนะ
อ๋ออายุ 38
เนี่ย
เออ
นายกคนที่
38 แต่ว่า
and
Happy
31 อ๋อ
Happy New
PM
PM Prime Minister
PM
2.5
ไม่ใช่
นั่นฝุ่น
อันนี้ Prime Minister
อ๋อแปลว่านายกรัฐมนตรีคนที่31ค่ะคุณผู้ชมคือบรรยากาศมันน่า
เออ
เค้กมันสวยจังวะ
รักถึงขั้นที่ตัวท่านนายกเองก็
อุ้ยแบบนี้เขาต้องบีบที
แล้ว
ละกลีบทีละดอก
ทีละก้อนทีละ
คือกิน
เลยนะ
ใช่ใช่กินได้
ได้ทั้งหมดเลยถูกไหม
กินได้หมดเลย
หมดเลยน้ำตาลก็กินได้ค่ะ
เหรอ
อืม
ดูมีดยาวเหมือนมีดงานแต่งอะ
เจ้านี้เขาทำเค้กอร่อยด้วย นะพี่ต้นจะเอาดอกไหนจองได้เลยเนี่ยมาดามแจนมองแล้ว
ไม่ได้เลยต้องเป็นระดับท่านรัฐมนตรีท่านสส
เออ
พี่ขอดอกสีชมพูนะคะน้องเอิง
เท่านั้น อ๋อพี่เก้าอี้นี้ปิวยังไม่ได้นะยังไม่อยู่ใน list นะฮะ
แล้วยืนใกล้นั่นน่ะ
สนิท
ยังไงล่ะทีนี้คนที่เข้างานร่วมกันอย่างท่านเศรษฐาเอาจริงเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นออกงานปะ
อืม
ใช่ไหมที่มาร่วม
แต่จริงวัน
เฮ้ย
รวมตัวกัน
ที่มา
ตอนโปรดเกล้า
มาปะ
ใช่ก็
ก็เข้าร่วม
มายินดี
แสดงว่าอันนี้เป็นงานเลี้ยงตอนกลางวันที่ได้เห็นคุณเศรษฐามาร่วมด้วยนะคะหลังจากนั้นสสทั้งหมดไปค่ะไปเข้าห้องประชุมค่ะบางช่วงบางตอนคุณแพทองธารลุกขึ้นมากล่าวอวยยศนายกเศรษฐา
อืม
เนี่ย
ฮะ
ก็ต้องใช้คำว่าอดีตนายกไหม
เออ
แต่ตามรายงานบอกอวยยศนายกเศรษฐาเลยว่ายังไงนะคะคุณอุ๊งอิ๊ง
เกิดอิงนะคะเราก็อิงจะบอกว่าท่านเศรษฐาเป็นสุภาพบุรุษ คน top top ในชีวิตที่อิงรู้จักเลย อันนี้ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ อิงก็พูดอีกประโยคนึงซึ่งอิงก็จะ repeat มันว่าอิงเคารพคนไม่ผิดนะคะ นั่นก็คือท่านเศรษฐาค่ะ ขอตบมือให้ท่านอีกครั้งค่ะ
ก็อวยยศให้ไปนะคะคุณผู้ชมว่า
โอ้สุภาพบุรุษเหรอ
อิงเคารพคนไม่ผิดค่ะส่วนตัวท่านเศรษฐาเองนะคะก็บอกว่าวันแรกที่เข้ามาทำงานในบ้านหลังใหม่เนี่ยเอาจริงๆเกือบ2 ปีผมก็ทำให้หลายคนไม่สบายใจเหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้มาจากความตั้งใจที่จะทำให้ท่านไม่พอใจมันมาจากการที่ผมมาด้อยประสบการณ์
ทางการเมือง
อืม
ทางการเมืองนะคะก็เลยอาจจะยังไม่มีความรู้ทางด้านการเมืองมากมายหลายคนก็หงุดหงิดหงุดงัดขัดใจแต่ว่าก็ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะหลังจากนี้บ้านหลังใหม่ที่เห็นเขามายืนใกล้กัน คือไม่แน่ใจชาวเน็ตเขาใช้คำว่ารางวัลปลอบใจนะพี่ต้น
ทำไมนะฮะ
มันจะใช่ได้ยังไงล่ะคะก็ในเมื่อท่านเศรษฐาจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยอยู่เบื้องหลังตามรายงานเนี่ยบอกว่าน่าจะมีการแต่งตั้งคุณเศรษฐาให้นั่งเป็นที่ปรึกษานายกอิง
อ๋อ
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเฮ้ยเก้าอี้นี้สำคัญ
ใช่ ก็สำคัญไงถึงได้บอกว่าทำไมชาวเน็ตถึงได้ไปพูดกันว่ารางวัลปลอบใจ
เออ อ
อ๋อ
ื
แต่ว่าคุณเศรษฐาตอนขึ้นพูดเนี่ยมีบางประโยคนะที่ค่อนข้างชัดเจนเลยบอกว่าท่านก็รู้ว่าผมเป็นผู้มีจริยธรรม
ม เออ
เหมือนฟาดทางศาสนา
คุณปะ คุณนะ
ใช่ไหม
นายกนิดได้รางวัลปลอบใจแต่
ฮะ
ค่ะ
ประชาชนก็แปลกใจเพราะก่อนที่จะรับตำแหน่งท่านบอกพร้อมเป็นนายกแต่พอวันนี้บอกอ่อนด้อยประสบการณ์
ฮะ อืม
ก็เลยแปลกใจไงว่าตกลงท่านพร้อมหรือท่านไม่พร้อม
ค่ะ
ครับ
นะครับถามคุณผู้ชมเอาไว้ใน 34 HD Application นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพรรคพลังประชารัฐตอนนี้แตกยับแล้วแล้วต้องเดาใจว่านายกอิงจะเลือกฝั่งไหนปรากฏโอ้โห
เรื่องผู้กองเหรอ 34 เสียงนะ
เฮ้ยเกือบครึ่งหนึ่งนะ
เออ
เทไปฝั่งผู้กองธรรมนัส
เฮ้ยแต่ประชาธิปัตย์ที่ผมแปลกใจว่าประชาชนว่าเดาใจว่าเฮ้ยมีสิทธิ์
เทลุงป้อมยังหนัก
มีสิทธิ์
แล้วเยอะกว่าฝั่งลุงด้วยนะ
กว่าอีกอะ
เยอะกว่าด้วย
ขอบคุณทุกความเห็นด้วยครับ
เดี๋ยว
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ